ธุแม่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ตอนนี้ก็สาวดำก็อยู่ที่สวนธรรมนะคะ กับพ่อปู่สามแปดแปดหรือว่าร่างพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะ
หลับตา หลับตาเด้ออืมหลับตาจนจะบอก
บ่บ่จะไปจ้องเพิ่นนะ
อืมหลับตา
ค่ะ อัน
หลับตาซะก่อน
วันนี้นะคะญาติธรรมบ้านละหารนา บ้านบึงบัวทอง บ้านคลองเจริญก็มาทำความสะอาดศาลแม่ย่าไพลี นะคะ แล้วก็ศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ก็ สาวทำสาวดำก็ได้มาเก็บภาพนะคะ ที่ ทุกท่านได้มาทำความสะอาด วันนี้เลี่ยมม่องเลย <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้ เฮกันนะคะ พรุ่งนี้จะได้เฮกัน ค่ะ ในขณะที่รอสาวทำสาวดำก็จะให้ท่านก็จะเก็บภาพสวนธรรมเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ ค่ะ วันนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ นี่นะคะ นี่คือสวนธรรมสาวดำค่ะ สาวดำสวนธรรมสาวดำ เอฟ ซี นะคะ ก็ ทุกท่านก็จะได้เห็น นะคะว่าสวนสวนธรรมของเรานั้น นะคะร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมากท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็มีญาติ ที่ทำมาใส่บาตร นะคะ บางวันก็สิบบางวันก็ยี่สิบแล้วแต่ใครว่างใครไม่ว่างเนาะการมาทำบุญค่ะ วันนี้ญาติธรรมก็มาไอ้นี่ค่ะ พากันมาทำความสะอาดศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ศาลแม่ย่าไพลีนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ หันหน้ามาทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ มาหาพ่อปู่ติจ้า
จ้า
มาทำความสะอาดแม่นบ่
จ้า
ค่ะมาทำความสะอาดแม่ย่าไพลีปู่องค์อาจย่าดอกไม้เนาะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภด้วยค่ะเด้อ ค่ะ สาธุจ้าสาธุจ้า อันนั้นนั่งถ้าเอาตัวโชคลาภกับอีพ่อปู่เฮาเนาะเอา ตามสบายเลยค่ะบัดนี้
ลูกกรุณา
อากาศดีเนาะ อืมอากาศดี
บ่หนาวบ่ร้อนคือพอดีจ้ะ
จ้า ก็ดีเลย อากาศแบบนี้ได้สี่มือแล้วเนาะคุณป้าเนาะ
อืม
จ้า สี่มือแล้ว
หน้าฝนที่ตก
อืมเทพฝนสวย
ญาติโยมที่ได้เข้ามา ทำความสะอาดให้แก่ ย่าพ่อปู่พ่อพ่อปู่ก็ดี ก็ขอให้มีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุข ความ จุดไหนที่ติดหนี้ติดสินก็ขอให้หลุดหนี้หลุดสินโดยต่างๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกัน ทางเอฟสอง เอฟ ซีก็ดีลูกลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ขอให้มีโชคมีลาภกัน โดยทั่วหน้ากันเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
มาให้คุณแม่เพิ่นเปิดให้เบิ่งเข้ามา มาเปิดให้เบิ่ง ประธานสงฆ์โอ้ประธานโยมแม่บ่แม่นประธานสงฆ์ ประธานโยมก็ต่างหากเปิดให้คุณแม่เบิ่ง เปิดให้เบิ่งเบิ่ง
เปิดภูเขาก็จำบ่ได้เด้
เปิดให้เบิ่ง
อ อากาศแฮ่งบ่ดี
ถามกันเนาะผู้จะได้ ค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านพ่อปู่ให้มาแล้วนะคะ
จ้า
สาวดำก็จะเปิดให้ทุกคนได้เห็นกันรวมกับสาวดำด้วยนะ แถมแถมแถม เก้าศูนย์ห้านะคะอีก เก้าศูนย์ห้านะคะ เอฟ ซี ที่รักกับเก้าศูนย์ห้า
หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งแปดนะคะเราก็กลับเอาด้วยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะทีนี้มาดูจะให้ เอฟ ซี ได้ดูเดี๋ยวก่อนนะค่ะเอฟ
จ้าจ้า
ซีที่อยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะพ่อปู่ได้ให้เก้าศูนย์ห้านะคะแล้วก็หนึ่งแปด เราก็ตัดซื้อด้วยนะคะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะตัด
กลับ กลับเอา
จ้า
ซื้อด้วยนะคะ
เด้อ
เปิดแบ่ง
อ่าเดี๋ยวอันนี้อัน
เขียนเขียนอัน
กันนะ
นี้ให้อันนี้ให้เอฟซี
แยกไปบ้านเฮาในอีตา
ทางบ้านได้ดูก่อนนะคะ อ่า
อีตากัดตั้งหาก
ทีนี้อันนี้มาให้พวกเขาเอาบันนี้ละ
เขียนลอกออกให้คน
ไอ้นั่น เอานาได้ละพ่อปู่นาได้ละเพิ่นให้เขียนอัน
ไปบ้านเฮา
เพิ่นให้ให้เพิ่นเขียนอันอันไอเอาแม่นบ่จ้ะ
เออ
อัน
เพิ่นเขียนเอา
ให้
มันอยู่คนละบ้าน
เออ
แม่น
เออ
เนาะ
แม่นอยู่
ให้เขียนแบ่งกันเอาเอง
เขียนมาโลด
เนี่ยงวดเนี่ยงวดงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นเขียนไว้เห็นบ่
เขียนโดดให้แม่เลย
เพิ่นบอกให้คุณแม่ซื้อตัวละห้าแสนพุ่นน่ะ
จ้า
เขาจ้าจ้าเลยนั่นสามศูนย์ จ้า
อืม
แต่เพิ่นให้นี่เพิ่นให้สามศูนย์
แม่ได้หลายปานใด
อ๋อได้หลายอยู่
เออแม่ก็ได้ละ
ไอ้นี่นี่เนี่ยนะคะเอฟ ซี อันพ่อปู่ท่านเขียนไว้นะคะงวดที่แล้วนะท่านให้สามศูนย์ท่านบอกให้โยมแม่ซื้อห้าล้านโอ้ย
โอ้ย
ค่ะแล้วนี่ก็สามสองแล้วก็สามเจ็ดท่านให้งวดที่ผ่านมาแล้วก็ออกสามศูนย์นะคะ แต่ว่าไอ้นั่นเพิ่นก็ให้ไปสามศูนย์สามแปดแล้วก็ศูนย์แปดงวดที่ผ่านมานะคะ
จ้า อืม
อันนี้งวดนี้ท่านก็อันนี้เป็นที่ท่านเขียนไว้เราก็ เราก็เขียนนี่นะ
เอาเอาตาเขียนเลย
ต้องเอาอันใบนั้นมาลองอีหล่ะมันจะมันจะ
เอาใบลองมาเขียนสิ
จ้า บ่บ่แม่นดอกมันสิอันนั้นมันสิ
แจกกันเข้าไปบ้านเฮา
มีมีกระดาษรองมาปู จ้ะอันนั้นรอง จ้ะ
บ่หลายโตดอกตัดเอา
อืม อันเอาเขียนเอา ลองทุกอันเด้อเอาเอา
เขียน น้อยๆเขียนตัว
หันมาทาง
บ่หลายจั่งใด
น้อยๆเขียนตัว
อ่า
เสียวเสียวให้สามตัวอยู่นี่
น้อยๆให้ได้คู่กันทุกคน
อืมได้คู่
จะเขียน
หลายคน
กัน
ให้คู่กันเลยลูกเอาคุณแม่เขียนเองมาอีหล่ะมันเออ
เอาแม่เขียนเองฉันมันบ่ถนัดอะ
คุณแม่น่ะเขียน
อืม
แม่เขียนก็ได้
จังไปชำนาญ
จ้ะ ตัดเอาเด้อตัด
เอาคนละใบมันอยู่คนละ
จ้า
เอาเด้อ
บ้าน
มึงก็ท้องอยู่ไกลก็มอ
มึงบ่ต้อง
ผู้ขาให้อยู่ไก่ด้วยโคกควายไปเลย
ผู้นี้ผัดอยู่โคกจังได้ชักงับมาได้
มันถือกล่ำเด้
ฮะ
มันถือกล่ำเด้
ต้องล่ำเด้อ
จ้าล้ำก็ล้ำด้วย
ต้องล่ำ รับปากลูกรับปากรับปาก
ผู้ขาล้ำบ่เป็นเด้อตบมือ
รับปากจ้า
เอา
เอา
อันฟ้อนได้อยู่
ล้ำล้ำล้ำ
อ่า
นางล้ำล้ำได้อยู่
กับล้ำเออล้ำอยู่นั่นน่ะ นั่งล้ำได้อยู่ติ
ล้ำ
เอาอีแม่
กะลำไปจะเดี๋ยวนี้จ้ะ
จ้า
ล้ำเดี๋ยวนี้ก็ได้
ผู้ขาตบมือเนี่ยได้อยู่มักอยู่มวนน่ะถูกขาบ่เป็น
อ่ะว่าไปยังแต่ว่าเป็นค่ะเอาละเอาละ
บน
ละได้ก็ได้หมดละว่าแต่แต่เฮาเฮ็ด
เออ
เนาะ
ฟ้อนอยู่บ้านก็ได้เด้อล่ะ
อ่า
บน
ว่าจะ มันนำผู้เดียว
นี่นะเพื่อนเรา
บนล่าง
จ้า
ว่าเฮาก็เขียนชื่อหมดทั้งหมดล่างอีแม่ว่าแต่มันถือซ้ำนี้เนาะ
จ้า
บนล่าง
จ้า
นี่
มันป่าเลย วันที่
วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
จ้าวันที่สิบเจ็ด
คือมันสิมาออกวันที่สิบเจ็ดจะบ่บาทนี่แม่
นี่ละนี่ถึงตัวนี้ละเจ้าปากนี่
ซื้อโลด จะ
พี่
ละตัวนี้ละ
ปาก
พี่
โอ้ยเหงื่อหยดแต่มือคุณแม่
จะเว้ายาว
พี่
เหงื่อหยดอืม
อืม ตัวนี้ละ
นี่หกหาแม่นบ่
เอาใส่ถุงโลด
ตัวได้ก็เฮาก็นั่นเอาตัว
แม่นบ่
ตัวนี้ละ
หกหา
อืมใส่
พ่อสอน
ใส่ยาเอา
พอสอ
อันแม่ฉันบ่งที่ตาขึ้น อืมเขาจะได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
จะออกจั่งใดมันจะออก เก้าห้าศูนย์ติ
ยัง เก้าห้า
จ้า
จ้า
ศูนย์
ตัวนี้ก็ได้
ออกโตเตโตใหญ่ๆโต
เบิ่งน้ำกันก็ได้
เอ
มาเกิ่งนั่นล่ะ
ดอกที่แม่ไม่จังไห้นตัวไป
ยอันนี้
สามโต
ตัวมัน
พ่อ
เต็งล่ะ
ตัวไปตัวมัน
สอเฮาดอก
อืม
ว่าหลายโตพ่อครับได้
เอาแต่อยู่ในนี่แหละจะไปเอาหม่องอื่น
อืมตัวนี้ละเพื่อนให้ตัวนี้ละ
บ่เลี้ยว
ตัวนี้ละ
งวดนี้ก็สิออกศูนย์อีกตัว
ไป
ทักทายกินโลด
ได้ละเออครบแล้วจ้ะ
เดี๋ยวยังยังไปเลย
น้อง
ยัง
ผู้นั้น
แม่
ผู้เดียวเนาะ
จ้ะ
ผู้น้อง ผู้นี้กับผู้นั้นบ่ได้เป็นพี่
ฉันเป็นน้องผู้นี้เป็นพี่
นั่นเป็นทีอีห้อม
พี่
อื่นก็สิมาคือเก่าล่ะ
หมาคือก็แต่ว่าคุณ
เออกันมาอยู่นี่ก็มา
แม่นี่ไม่ได้ไป
เสียใจที่ว่าลืมย้อนหลังที่ว่าจ้าว่าเป็นหยังฉัน
แม่ไปหาหมอ
รวยๆ
ไปไปหาหมอหมออื่นน่ะบ่ให้ฟัง
จะแจ้งมา เสียใจย้อนหลังที่ว่าพระอาจารย์แม่เพิ่นบ่บอกฉัน
โอ้ยจังใดก็ให้ ลุงเลี้ยงไปทางหน้านี่เถาะ แม่นสิเฒ่าก็ขอให้
ว่าอีพอบอกแล้วก็บ่ได้บอก
บ
แจ่มใส
เนาะ
่
อันใด
แม่น
บ่บอก
ก็ได้
เสียใจย้อนหลังจนที่
อย่าให้
บ่เป็นหยัง
พระเพิ่นสิกลับ
อยู่เย็นเป็นสุข
เออ
สาธุสาธุ
ดีๆเด้
ไปเอาหันหน้าไปหาเพื่อนพูดกลับสามเทื่อพร้อม
อสาธุเอ้ยให้กินเด้ออีพ่อเอ้ยปากใจเด้อ
ให้มีโชคมีลาภเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวแม่เพิ่นพัน
จ้า
โชคลาภ มีโชคมีลาภ
จ้า
หันหน้าไปพุ่น
บ่แม่พาวาแม่
หัวแกจังหันหน้าไปพุ่นด้วย หันหน้าไปสายจะเตรียมเตรียมโดนแล้วบ่
บ่ให้แม่ให้แม่ บ่แม่ให้แม่
กล่าวเลยได้ว่ายังบ่ปะ
ได้ว่าหยังบ่
ได้ ได้ได้อรหังบ่
เอาว่า
เอออรหังเด้อ
เอา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โตภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิ
สังฆังนามามิ
จังสันก็อาจารย์เลยขันพ่อมูกับมวนว่า
เอากราบกราบสามเทื่ออีแม่เจ้าจะฟังกราบสามเทื่อ
สาธุสาธุขันพ่อมูกับมวน
โดนด้วยเออ
สาธุ
เอ้ย
แม่ขอตัวครับก็ไม่ใช่แม่
ได้โดดน้ำแท้ละ
เอาหนึ่ง
ก็บอกเด้อ
จ้าจ้าขออนุญาต
บ้านเด้อ
นั่นทั้งเฝ้า
ขออนุญาตเลย
หัวทั้งเฝ้า
จ้า
ขายของ
ขออนุญาตไปขาย
หลาย
ก๋วยเตี๋ยว
ของก่อน
อย่าง
อ่าอ่าอ่า
ตอนบ่ายสิได้ไป
ตั้งไปขายของตั้งไปเวียกงานทุกคนเนาะ
ไอ้
จะขาย
ยาเส้นบ่แม่มียาเส้น
บ้า
พอเพิ่
กลับ
ให้แม่
นสูบบุหรี่อย่าท้อง
บ้านกลับช่อง
โอ้ยาซอง
เพิ่นสูบยาท้องยาไอ้วันเดอร์ไอ้ยังกับวันเดอร์แดงวันเดอร์แดง
อันเดอร์หยังก็
วันเดอร์แดง
วันเดอร์แดง
อ๋อจ้าแล้วได้ออกไปตลาดจ้ะ
อืม
จ้าจะหาดอกไป
ฉันว่าบ่
ได้ออกไป
แต่ว่ากับ
ไอ้กลับบ้านก็มาคือเก่าละ
อืมนั่นแหละแล้วแต่จะพิจารณาเออ
จ้าอันใดเลขตัวเลขสิ
ไปไปมามา
หรือว่า
บ่เขาสิซื้อมาจาก
เก่าละจังหันจังเพน
สิซื้อยังมาถ้าเพิ่นจะมีอันกาแฟมีอันบุหรี่มีน้ำ
ในครอบครัวเฮาอันใดบ่มีเฮาก็ซื้อมาไว้
กาแฟบุหรี่น้ำเท่านั้นล่ะลูก
โอ้จ้าจ้าจ้า
ปัจจกปัจจัยก็แล้วแต่มีสุขมีลาภแล้วก็แต่หาบาทสิบบาทเท่านั้นล่ะ
ก็สิ จ้า จ้าจ้าจ้า
พอปูได้มันว่าถ้าเพิ่นท่านหมดละ
เอาเอารถออกไปได้ไหมคุณแม่
เออเดี๋ยวมันร้อย
เดี๋ยวไปรับที่รถ เจ้า
ยางลัด
ไปรับที่เด้อ
ยางมาทั้งพี่มายางมาทั้งพี่
จ้าสิเอาลาดทั้งใดก็ลาดไป
อู้ฝากแค่ก้อนโฮม
คุณป้าจ๋าเอาฝากให้พ่อปูนั่นที่ <laughs> ถือองค์เพิ่นไปอีกละ
เอา เอาให้พ่อปู
จะให้พ่อปูนะค่ะ
ไป
เด้อ
โอ้ยลุกได้ปะน้องอีพานเลย
ไปไปออกไปรัดพุ่น
ลุกได้ลุกได้
อ่อนซ้อนเถอะเนาะ
จะใส่ตกใจก็เศร้าหมดน่ะ
จ้าท่านผู้ชมคะนั่นนี้ก็คือตัวเลขที่พ่อปู่ท่านได้ให้มามานะคะนี่งวดวันพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ วันวันนี้ค่ะวันนี้วันที่สิบหกนี่ท่านให้มานี่คือท่านฟันธงให้แล้วเก้าศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ เอฟ ซี จ๋า อ่ามามากล้องนี้ ในวันที่สิบห้านี่นะคะ ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ค่ะ แล้วก็ทุกคนที่มามานะคะเลขออกแล้วจะได้มาอันโดดน้ำ <laughs> โดดน้ำที่สระพ่อปูมันบอก <laughs> ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกๆท่านพิจารณาดูนะคะ นี่ค่ะนะคะของงวดวันนี้ นะคะงวดวันพรุ่งนี้ค่ะออกพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชมจากพ่อปู่สามแปดแปดนั่นคือลายเซ็นท่านนะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า จ้าจ้าเอาไปเลยแม่เอาไปเลย ค่ะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยค่ะเลขที่จะออกวันพรุ่งนี้นะคะ นี่คือพ่อปู่ เลขพ่อปู่สามแปดแปดที่ท่านฟันธงให้นะคะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า ผู้ใดโชคดีผู้ใดถือถืออย่าลืมมา ไอ้โดดน้ำสาได้จ้า